รับเงินสดมีประกันสังคมไม่เคยมีประวัตินะคะ เอาขอคนค้ำหนึ่งคน
ใช่ครับ
ออกรถกับโตรถดีนะคะ จบที่เท่าไหร่คะ
ไม่เสียสักบาทเลยครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโตรถดีนะคะ วันนี้นะคะเรามีส่งมอบรถลูกค้านะคะ เป็น Isuzu นะคะ ตัว SLX นะคะ4ประตูนะ สีน้ำเงินคันนี้เลย บอกเลยว่ารถคันนี้นะคะ ลูกค้านะ มาจัดหลายคนมากเลย แต่มาจบกับเคสนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันนะคะ ว่าลูกค้าเคสนี้นะคะทำงานอาชีพอะไรนะคะ มีความน่าสนใจยังไงนะ วันนี้เราอยู่กับมิวเนาะถูกไหม
ใช่
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะคะ น้องมิวทำงานอาชีพอะไรคะ
เป็นพนักงานบริษัทฝ่ายผลิต
เป็นพนักงานโรงงานนะคะ เข้าใจง่าย ๆ เลย พนักงานบริษัทนะคะ อยู่ฝ่ายผลิตเนาะทำงานมานานหรือยังเอ่ย
9 เดือนครับ
ทำงาน 9 เดือนนะคะ เรารับเป็นเงินสดไหม
รับเป็นเงินสด
รับเป็นเงินสดมีประกันสังคมไหมคะ
มีประกันสังคมครับ
พนักงานโรงงานนะคะ อายุงาน 9 เดือนนะ รับเงินสดมีประกันสังคมนะคะ เอกสารที่ใช้ออกรถกับโตรถดีนี้มีอะไรบ้างคะ
ก็มีแค่ใบรับรองเงินเดือนอย่างเดียวค่ะแล้วก็ เอกสารนิดหน่อย
บัตรประชาชนนะสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ ใบรับรองเงินเดือนนะคะ เพราะว่าน้องรับเป็นเงินสดนะคะ อายุงานไม่ถึงปีรับเงินสดนะ เราขอคนค้ำหนึ่งคน
ใช่ค่ะ
น้องเองนะคะ ก็มีคนค้ำมาด้วยนะคะ แต่ประเด็นเลยนะคะไฮไลท์ของคลิปนี้เลยนะคะ รับเงินสดมีประกันสังคมไม่เคยมีประวัตินะคะ ออกรถกับโตรถดีนะคะ จบที่เท่าไหร่คะ
ไม่เสียสักบาทเลยครับ
นี่เป็นยังไงเอ่ยนะคะ เคสของน้องมิวนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยในการออกรถนะคะ จริงๆน้องต้องโดนดาวแหละ แต่อย่างทุกไลฟ์นะคะที่เราเคยบอกไปนะ ถ้าไม่ขาดทุนนะคะ พี่โตขายให้แน่นอนนะคะ เราก็ลดช่วยลูกค้าไปตรงนี้เนาะเท่ากับว่าลูกค้าไม่ต้องดาวนะคะ ออกรถจบจริงนะคะที่
จบจริงครับ
นี่นะคะ อีกหนึ่งเสียงยืนยันนะคะ จากลูกค้านะ ยังไงฝากด้วยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะทำงานอาชีพอะไรนะ ขอแค่มีเอกสารการทำงาน มีประกันสังคมนะคะ ก็ออกรถกับโตรถดีได้เหมือนกันนะคะ จบจริงที่ 2 บาทนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ